สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thanawadee สองแปดเก้า Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวราศีกรกฎหรือลัคนาราศีกรกฎก็ได้ อาจารย์ดูแบบไทยนะคะ ใต้คลิปนี้ให้เช็ค ในทุกๆคลิปของอาจารย์ดูทุกเพศแถมเพศเอาเอง ส่วนการดูดวงส่วนตัวละเอียดอยู่ใต้คลิปแล้ว อ่านให้เข้าใจก่อนพร้อมค่อยนัดนะคะ ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์เราก็ได้ไปที่ปรึกษาคู่บุญคู่บารมีกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นดวงความรักในช่วงเดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายของปีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ ชาวกรกฎ ความรักของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรในเดือนสุดท้ายนี้ละนะ อันดับแรกเดี๋ยวอาจารย์ขอดูที่ตัวคุณก่อนนะคะ ตัวคุณเป็นอย่างไร ใจคุณเป็นอย่างไรในช่วงเดือนนี้ ความผิดหวัง ความเสียใจนะคะ การอกหัก ความร้าวรานต่างๆ ที่มันฝังใจอยู่ คุณเชื่อไหมเรื่องความรักอะ เรื่องหัวใจของคุณเป็นเรื่องสำคัญนะเมื่อใดก็ตามที่คุณอกหักผิดหวังเสียใจ คุณไม่ได้เจ็บแค่ใจ กายของคุณมันก็ป่วยไปด้วยนะคะ แต่ในเดือนนี้คุณจะดีขึ้น คุณจะอยู่กับความเป็นจริงได้มากขึ้น คุณจะเป็นของตัวของตัวเองในด้านดี มีออร่าขึ้น ถ้าที่ผ่านมามันยากเหลือเกินกับการที่จะต้องเยียวยาจิตใจ ซ่อมแซมหัวใจตัวเอง หรืออะไรก็ตามที่มันฝังจิตฝังใจ ในเดือนนี้ทุกอย่างจะคลี่คลาย แล้วคุณจะกลับมาเป็นคนที่สดใส คนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีออร่า มีเสน่ห์ เป็นตัวของตัวเองสดใสขึ้น เอาอย่างนี้แล้วกัน หรืออะไรก็ตามที่มันฝังจิตฝังใจเนาะ มันจะช้าล้างหายไปได้ คุณจะกลับมาเป็นเดอะสตาร์อีกครั้งหนึ่ง เป็นตัวของตัวเองนะ สว่างไสวอีกครั้งหนึ่ง ทั้งภายในและภายนอก ทีนี้เรามาดูว่าคุณควรทำยังไงกับความรักในเดือนนี้ไพ่บอกว่าบางคนบางท่านนะยัง move on ไม่ได้ แต่อาจารย์เชื่อว่าพอเข้าถึงเดือนธันวา อาจจะเป็นครึ่งเดือนหลังสำหรับบางคนบางท่านจะ move on ได้ จะปล่อยวางได้มากขึ้น อาจจะไม่ได้ปล่อยวางได้ทั้งหมด แต่ไพ่บอกว่าอย่ายึดติดเลยนะคะ อะไรที่มันไม่ใช่ อะไรที่มัน toxic อะไรที่เขาเคยทำร้ายเรา ถ้าเขารักเราก็คงไม่ทำกับเราแบบนี้นะ ความรักยังคงเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอ เพียงแต่ว่าคนต่างหากล่ะ ที่ทำให้มันโหดร้ายนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าธันวาคุณจะดีขึ้น หรือถ้าหากตัวคุณเองโดนบล็อก โดนปิดกั้นนะคะ คุณอยากให้เขาปลดบล็อกคุณ หรืออะไรก็ตามที่มันอึดอัด ที่มันไม่มีปัญ ที่ปัญหามันไม่คลี่คลายอ่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ อยากให้คุณปล่อยวาง อะไรจะเกิดให้มันเกิดนะคะ อะไรที่เกิดขึ้นแล้วย่อมดีเสมอ แต่สิ่งหนึ่งที่จำเป็นจะต้องดีก็คือหัวใจของคุณ ชีวิตของคุณ ความเป็นอยู่ของคุณนะคะ คุณต้องก้าวข้ามผ่านสิ่งเหล่านี้ไปให้ได้มนุษย์ทุกคนมีบททดสอบ แต่ในเวลาเนี้ยมันเป็นบททดสอบอันใหญ่หลวงของคุณเอง อาจารย์เชื่อว่าคุณจะผ่านพ้นไปได้นะคะ ขอให้คุณมีสติ ทีนี้เรามาดูเขาหรือเธอคนนี้กัน ใครมีบทบาทกับคุณในเดือนนี้ คนคนนี้มีโอกาสเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเกิดวันพุธได้ หรือเป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกร คุณคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่เคยมีครอบครัว หรือเป็นคนที่ยังมีครอบครัว หรือกำลัง จะหลุดพ้นจากการเป็นครอบครัว หรือการหมดพันธะ หรือกำลังเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ ที่ผ่านมาคนคนนี้นะคะว่าอาจจะยังไม่กล้าชัดเจนหรือเปิดตัวเปิดเผย หรืออยู่ใน safe zone หรือเก็บ อมพนำอะไรบางอย่างอยู่ รอการเริ่มต้น รอการชัดเจน รอการพูดคุยก็เป็นไปได้ สิ่งเหล่านี้หรือเปล่า การที่เขามีคนของเขา การที่เขามีครอบครัว การที่เขามีพันธะ แล้วเขาก็เงียบนิ่ง มันทำให้คุณอกหักผิดหวังเสียใจร้าวรานหัวใจหรือเปล่า ก็มีความเป็นไปได้ แต่ในเดือนนี้เขาจะพูด เขาจะเปิดเผย หรือเขาจะเริ่มต้นใหม่ มันเป็นไปได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย ด้วยสถานการณ์ คนคนนี้อาจจะไม่สามารถทำอะไรได้มากนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เขา พยายามที่จะพูดรั้งนะคะหรือรักษาคุณไว้ มันยิ่งทำให้คุณเจ็บปวด เพราะคุณไม่ได้ต้องการคำพูดอะไร ที่ไม่ใช่ความจริง คุณต้องการการชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือการกระทำนะคะ คุณคนนี้อาชีพอาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจน้ำของเหลวนะคะ การลงทุนเม็ดเงิน ว่าจะเป็นแบงก์ financial งบประมาณ การเงินทุกรูปแบบ อะไรที่เกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทอง การออมทรัพย์ การลงทุน การเก็บออมเม็ดเงิน สกุลเงินนะคะทุกรูปแบบ หรือเป็นอาชีพผู้รู้กูรูด้านเฉพาะทาง ทางสื่อออนไลน์ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ เป็นผู้รู้ เป็นนัก train นักเป็นเหมือนเทรนเนอร์ค่ะ เป็นไปพูดอะ อาชีพพูด อาชีพให้ความรู้ นะคะหรือเป็นคนที่เป็นกูรูรอบรู้หลายๆด้านนะคะ เป็นอาจารย์ก็ได้ เป็นนักกฎหมายก็ได้นะคะ เป็นที่ปรึกษาอะไรอะไรก็ได้นะคะไป train ไปพูด เป็นอาจารย์พิเศษ เป็นพิธีกรอะไรอย่างนั้นนะคะ หรือทำงานธุรกิจออนไลน์ก็ได้เช่นกัน อ่ะเขาจะ take action อะไรกับคุณในเมื่อเขาจะเริ่มต้น ตัวเขาเองจะไปจบ ไปจากไปเลิก ที่มัน ที่ตัวเขาเองก็มีความทุกข์ กับความสัมพันธ์นั้น นะคะเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเขาจะกล้าหาญมากขึ้น การจบตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไปเลิกกับสามีภรรยา ของเขาหรือแฟนของเขาอย่างเดียว แต่บางทีก็อาจจะไปจบไปเลิกกับ หุ้นส่วน หนี้สินผลประโยชน์ข้อตกลง แต่จบไม่ดีนะอาจารย์พูดเลย จบไม่ดี จบความคลุมเครือทุกอย่างที่เขาไม่ได้ชัดเจนกับคุณ เขาจะไปจบตรงนั้น นะคะ ไปแก้ไขตรงนั้น ไปกล้าหาญตรงนั้น ไปเปลี่ยนแปลงตรงนั้นนะคะ เพื่อคุณ อาจจะเพื่อตัวเขาเองด้วยแหละ เพราะบางทีการที่เขาทำอะไรในสิ่งที่ถูกต้อง กับทุกๆฝ่าย หรือชัดเจนกับทุกฝ่าย มันก็เพื่อทุกฝ่าย นะคะ มันเป็นสิ่งที่ควรทำนะคะ คุณมีโอกาสเป็นคนที่เกิดวันอังคารได้วันจันทร์ได้นะคะ หรือเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็ได้ด้วย เขาจะกล้าหาญ คุณจะได้รับข่าวคราวตรงนี้กับเขานะคะสิ่งที่เขาทำ ไม่ว่าเขาจะพูดหมดหรือพูดไม่หมดหรือเล่าหรือไม่เล่าก็ตามแต่เขากำลังทำอยู่จะพยายามทำให้ให้รวดเร็ว นะคะให้ความคลุมเครือเนี้ยมัน มันสลายไปให้กลายเป็นความสว่างขึ้นให้มันชัดเจนให้มันคลี่คลายขึ้นนะคะ ความในใจค่ะมีอะไรจะบอกคุณไหมหรือเก็บอะไรไว้ เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเขาอยากขอโอกาสเขาอยากจบในสิ่งที่มันเป็นปัญหาของเขาและเขาก็อยากให้ความเจ็บปวดในใจคุณหรือสิ่งอะไรก็ตามที่มันติดค้าง ที่เขาเป็นต้นเหตุนะคะเขาก็อยากจบปัญหานั้นเริ่มต้นใหม่กับคุณปลูกต้นรักกับคุณ หรือแม้กระทั่งว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาก็อาจจะแอบเห็นแก่ตัวนิดนึงที่ปล่อยให้คุณอดทนอยู่คนเดียว ตัวเขาเองก็อดทนเขาเองก็รู้สึกว่าเจ็บช้ำแล้วก็เหมือนคนตายทั้งเป็นเหมือนกัน แต่เขาเชื่อว่าเขาจะทำให้มันจบและเขาจะเริ่มต้นชีวิตใหม่สร้างอนาคตใหม่กับคุณ นะคะ หรือถ้าที่ผ่านมาคุณกับเขาแยกย้ายไม่พูดไม่จาเพราะคุณก็เจ็บปวดหรือหรือคุณโดนทำร้ายหัวใจจากจะด้วยเขาหรือคนของเขาหรือสังคมหรือการโดนพิพากษาอะไรก็ตามเขาเสียใจ นะคะเขาจะพยายามทำทุกอย่างหรือแก้ปัญหาทุกอย่างให้เร็วที่สุด เพื่อ วางรากฐานกับคุณ เขาเองก็เสียใจนะเพียงแต่ว่ามันเหมือนคุณคุณอาจจะรู้สึกว่าตอนที่คุณเจ็บช้ำโดนกระทำหรือโดนแบบพิพากษาเขาไปอยู่ไหน เขาตายแล้วหรือเปล่าทำไมเขาเหมือนไม่มีตัวมีตนเขาก็รู้ตัวนะคะว่าการที่เขาทำอะไรไม่ได้มากตอนนั้นอาจจะกลัวว่ามันจะบานปลายแต่ในเดือนนี้เขามั่นใจว่าเขาจะสามารถทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง ชัดเจนมากขึ้นคุณคุณคนนี้มีโอกาสเป็นชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกได้เกิดเดือนพฤศจิกาธันวานะคะคาบเกี่ยวขอดูซิว่าความเกื้อหนุนเกื้อกูลในเดือนนี้สิ่งดีๆที่เขาทำเพื่อคุณ เขารักคุณเขาอยากเป็นเขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณเขายังมีใจ มุ่งมาที่คุณคนเดียวเขาอยากมาง้อมาขอคืนดีมามอบความรักมาชดเชยทดแทนนะคะตอนนี้เขาตื่นรู้แล้วนะคะเขาเขารู้แจ้งแก่ใจเขาจะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องโปร่งใสชัดเจน คือที่ผ่านมามันอาจจะมันอาจจะร้ายแรงสำหรับคุณ สิ่งที่คุณโดนมาไม่ว่าคนอื่นจะมองไม่ดีหรือตัวคุณเองโดนโดนพิพากษาจากสังคมจาก ใครที่มากระทำกับคุณหรืออะไรก็ตามนะคะคนคนนี้นะคะในเดือนนี้เขาจะมีความกล้าหาญมั่นใจ ชัดเจนเปิดเผยนะคะ หรือ พยายามที่จะให้กำลังใจคุณพูดจาเยียวยาคุณหรือแสดงความชัดเจนในความสัมพันธ์กับคุณหรือชัดเจนในสิ่งที่เขากำลังจบอยู่ก็ได้นะคะคนคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่เกิดราศีกุมลัคนาราศีกุมเกิดเดือนกุมภามีนาได้ ขอดูข้อพึงระวังในเดือนนี้หน่อยถึงแม้เขาจะมีความตั้งใจดีมีความกล้าหาญมากขึ้นชัดเจนขึ้น อาจารย์ว่ามันถึงเวลาที่ความจริงหรือความดีจะปรากฏนะคะ ถ้าให้ระวังระวังอะไร ระวังในเรื่องของความถูกต้องความชอบธรรมจริยธรรมอันดีงาม ไม่ว่าตัวเขาเองจะให้คำมั่นสัญญาอย่างไร หรือคลี่คลายปัญหาอย่างไรคุณอย่าเพิ่ง ดีใจจนเกินเหตุ อย่าเพิ่งลุ่มหลง ปล่อยให้ทุกอย่างมันมั่นคงมันมันเป็นจริงก่อน อย่าเพิ่งคาดหวังไปไกลว่า มันได้เลยทันทีนะคะ เรายินดีได้ เรารู้สึกดีได้ เราเย็นใจได้บ้าง แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะ เหมารวมทั้งหมดว่าทุกอย่างสำเร็จแล้วดีแล้วได้แล้ว นะคะ ให้ทุกอย่างมันคลี่คลายด้วยความดีความจริงของมันเองนะคะ บางเรื่องบางอย่างมันอาจจะรอเวลา หรือบางทีอะ ความ ความชัดเจนอะ มันอาจจะไปถึงช่วงปีใหม่ ในเดือนนี้มันอาจกำลังจะเหมือนดำเนินเรื่องอยู่ รอความกระจ่างแจ้งอยู่ก็เป็นไปได้ สิ่งที่คุณควรทำคือการเข้าหา บุญ ความดี การสวดมนต์ทำสมาธิ การทำความดี การทำในสิ่งที่ถูกต้อง ความสง่างามความดีนะคะ เอ่อ ถ้าที่ผ่านมาคุณอยู่ในที่ลับ โดนคลุมเครือปิดบังนะคะ ไม่ว่าจะโดนหลอก หรือเข้าใจผิด หรือโดนโยง โดนลากเข้าไป นับจากนี้ขอให้คุณทำตัวให้มีแสงสว่าง ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ กล้าที่จะเงยหน้า กล้าที่จะสง่างาม เป็นตัวของตัวเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรผ่านอะไรมาที่มันสาหัสสากรรจ์อย่างไร แต่คุณยังจะต้องมีชีวิตอยู่ และควรจะอยู่อย่าง สง่างามในแบบของคุณด้วยนะคะ คุณคนนี้มีโอกาสเป็นชาวราศีพฤษภ ลัคนาราศีพฤษภ เกิดเดือนพฤษภามิถุนาได้ หรือเป็นคนที่บอกไปแล้วเกิดวันอาทิตย์นะ ได้เหมือนกัน อ่ะ ขอดูซิว่า บุคคลที่สาม ใน part ของเขายังมีบทบาทต่อคุณไหมในเดือนนี้ มีค่ะ บุคคลที่สามของเขายังไม่เลิกลา ยังไล่ล่าอยู่ คำว่าไล่ล่าในที่นี้อาจจะ คิด คิดแบบ แปลกๆ ยกตัวอย่างเช่น ตัวเขาอาจจะยุติความสัมพันธ์ไปแล้ว ตกลงกันแล้ว สองคน หรืออะไรก็ตามใน part ของเขานะคะ แต่คนคนนี้ บุคคลที่สามท่านเนี้ยนะคะ ที่เป็นหนาม ที่เป็นดาบตรงนี้ค่ะ ก็ยังไม่ยอมหยุด คือเหมือนกับว่าเขาอาจจะเจ็บปวดหัวใจ แล้วเขาก็อยากที่จะส่งต่อความเจ็บปวดนั้นให้กับคุณ หรือให้สังคมได้รับรู้ ให้ระวังตรงนี้ด้วย คนคนนี้ไม่ปล่อยนะคะ บุคคลที่สามท่านนี้ไม่ปล่อย คือมันเหมือนกับว่าถ้าเขาเจ็บคนอื่นต้องเจ็บด้วยอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่าให้ระวัง ให้คุณอยู่ในที่แจ้ง ให้อยู่ในความดี หมั่นสร้างบุญสร้างความดี เวลาทำบุญทำความดีหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะ เราทำเพื่อภายภาคหน้า อย่าทุกข์ แล้วรีบรีบทำอ่ะทำมันก็ดีดีกว่าไม่ทำทำแล้วสบายใจก็ทำแต่อาจารย์จะบอกว่าต่อให้ดวงดีก่อนหน้านี้หรือในอนาคตทำไปเรื่อยๆค่ะเพราะเราไม่รู้ว่าภายภาคหน้าเราจะมีบททดสอบอะไรนะสร้างความดีสร้างบุญแล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เรามาดูว่าท้ายที่สุดคุณท่านนี้นะคะจะเป็นยังไงกับคุณในเดือนนี้ ตัวเขาเองเนี่ยนะคะมีความยุ่งยากในชีวิต มาก ข้อกำหนดข้อกดดันกรอบขอบเขตหลายอย่างมันปิดกั้นเขาในการที่เขาจะต้องแก้ปัญหา แต่เขาจะทำในสิ่งที่ถูกต้องถ้าหากว่าเขารอการเลิกลาหย่าร้างจดทะเบียนหย่าแบ่งสมบัติแบ่งลูกหรือทำอะไรเรื่องการเลี้ยงดูซึ่งกันและกันของเขาอ่ะเขาจะทำให้มันถูก เขาจะทำให้มันถูกกับตัวเขาเองกับฝ่ายของเขาแล้วก็กับคุณด้วยหรือในภาพรวมคือทุกอย่างจะยุติธรรมถูกต้องเขาจะยึดความถูกต้องเป็นที่ตั้งเพราะที่ผ่านมาเขามีความรู้สึกว่าเขาหลบเขาเงียบ เหมือนทำอะไรไม่ได้เหมือนจังหวะมันไม่ได้ค่ะมันมันเหมือนอยู่ในกองไฟที่มันลุกเหือ นะคะยิ่งทำมันยิ่ง ยิ่งร้ายแรงยิ่งยิ่งไปยิ่งไปต่อสู้มันก็ยิ่งร้ายแรงเขาก็เลยเหมือนส่องส่องเงียบๆแล้วในตอนนี้เขาจะทำจะดำเนินเรื่องนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความยุติธรรม นะคะ ผู้ที่เกี่ยวข้อง ตัวแทนของความยุติธรรมอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้ด้วยนะคะ แต่สุดท้ายจะจบได้ดีทุกอย่างจะเป็นธรรมทุกอย่างจะเป็นจริงเป็นธรรมตามนี้คุณคนที่มีโอกาสเป็นชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลเกิดเดือนตุลาพฤศจิกาทันเอ่อตุลาพฤศจิกาได้ อ่าทีนี้มาดูคุณดีกว่ากับคุณคนนี้คุณจะต้องทำยังไง คุณรู้สึกว่ามันช่างเป็นเวรเป็นกรรมเสียหนี้กระไร คุณรู้ทุกอย่างนะเดือนนี้คุณตื่นรู้คุณมีสติมากขึ้นคุณ เอ่อความเจ็บปวดยังคงอยู่แต่มันจะจางลงคุณจะเริ่มเป็นตัวของตัวเอง ชัดเจนมากขึ้นเริ่มมีสติเริ่มไม่เหม่อลอยเริ่มไม่แบบร้องไห้ง่ายกว่าที่ผ่านมาก็คือเหมือนกับว่าใจมันแข็งแรงขึ้นสติมันนิ่งขึ้นมันมีแสงสว่างอยู่ในจิตวิญญาณมากขึ้น แต่ไพ่บอกว่าอยากให้คุณน่ะ ระมัดระวังตัวเอง เซฟตัวเองบ้างนะคะถ้าหากได้ยินได้เห็นอะไรที่มันเจ็บช้ำน้ำใจนะคะ เราคงไม่สามารถไปต่อต้านหรือไปเปลี่ยนความคิดใครหรือไปโต้เถียงกับใครไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะลอยลมมาตาเห็นหูฟัง ขอให้คุณอยู่ให้เป็นอยู่ให้ได้และทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีอยู่อย่างมีสติบางครั้งการที่คนเราอ่ะ อยู่เป็นไม่ใช่ว่าไปเจรจาแต่หมายความว่าการนิ่งเงียบบางอย่างมันก็มีความจำเป็นเพราะกับบางเรื่องบางคนอธิบายไป มันก็ยิ่งบานปลายนึกออกไหมคะวางเฉยนะคะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีอยู่ในพื้นที่ของตัวเองให้ดีแล้วทุกอย่าง มันจะผ่านพ้นไปได้นะคะไม่ใช่ว่าเราซุกซุกใต้พรมนะแต่บางอย่างอ่ะ มันไม่ใช่หน้าที่ที่คุณจะไปเคลียร์นึกออกไหมคะมันเป็นหน้าที่ของเขาอ่ะบทสรุปคุณกับเขาในเดือนนี้จะจะไปถึงไหนประมาณไหน คุณสองคนมีความเป็นเนื้อคู่กันอะเคมีตรงกันใจตรงกันรักกัน แต่ว่ามันติดตรงที่ความชัดเจนมันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ สัญชาตญาณของคุณจิตวิญญาณของคุณผูกพันกันนะคะ มีโอกาสได้เริ่มต้นได้ให้กำลังใจได้พูดคุย ได้เห็นความคืบหน้า แนวโน้มนะคะ ห้าสิบห้าสิบ สำหรับบางคู่บางคน ความชัดเจนอาจจะ ห้าสิบห้าสิบ อย่างที่อาจารย์พูดอาจจะ อาจจะล้ำไปถึงเดือนมกรา ก็คือต้นปีหน้านะคะ แต่ทุกอย่างกำลังจะค่อยๆจากมืดเป็นสว่าง อาจจะยังเทาอยู่บ้าง แต่มันจะมีข่าวมีความคืบหน้านะคะ เพราะฉะนั้นตัวคุณน่ะ นะคะ บางทีเนี่ย มันเป็นในเรื่องของเวลาเนาะ ว่าทำไมมันไม่สำเร็จ ทำไมมันมีบททดสอบบวกกับอีกฝ่ายหนึ่งอะ คู่กรณีของเขาอะ เอ่อ เกมจบคนไม่จบ ข้อตกลงจบ คนไม่จบนะคะ มันก็เป็นบททดสอบที่ ที่หินอยู่พอสมควร แต่เขา มันเป็นหน้าที่เขาที่จะทำให้ถูกต้อง แล้วแก้ไขนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ ไพ่พระพิฆเนศ อยากจะบอกอะไรคุณ บทเรียนนี้ บททดสอบนี้ มันไม่ใช่แค่ว่าได้ยินกับหูเห็นกับตา แต่มันทดสอบไปถึงก้นบึ้งจิตวิญญาณข้างใน คุณจงตื่นรู้นะคะ ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมาหนักหนาสาหัสแค่ไหน มันคือประสบการณ์ มันคือบทเรียน มันมาเพื่อสอนเรา ต่อให้มันสาหัสแค่ไหน คุณจะต้อง มีสติแล้วผ่านมันไปให้ได้นะคะ ผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ เขาหรือเธอคนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตามเขารักคุณ เดี๋ยวคุณจะมีการเริ่มต้นได้รักกันได้สมหวังนะคะ แต่ก่อนที่จะสมหวังในวันนั้นนะคะ ในวันนี้นะคะ ขอให้คุณทำในสิ่งที่ดีที่ถูกต้องที่คู่ควรก่อน ถ้าในเวลานี้มันไม่ใช่ซีนของเรานะคะ เราก็อยู่ในที่ของเรานะคะ ให้เขาแก้ไขปัญหาของเขา ถ้าเขาจะมีประเด็นกัน มันเป็นวิบากกรรมของคนทั้งคู่ของเขา มันไม่เกี่ยวกับคุณ คุณเป็นผู้ได้รับผลกระทบ หรือถ้าคุณโดน โดนกลั่นแกล้ง ละลานอะไรก็ตาม พยายามเอาตัวเองให้รอด และพยายามมีสติ และจำไว้ว่านับจากนี้ชีวิตเราจะไม่แย่ไปกว่านี้อีกแล้ว มันจะต้องอยู่ในเส้นทางของความถูกต้อง มันไม่มีใครหรอกค่ะ อยากเป็นคนที่ผิดพลาดที่โดนประณาม หรือเจ็บปวดอกหักผิดหวัง หรือได้รับความไม่ชัดเจน มันไม่มีใครเกิดมาเพื่อเป็นสิ่งนี้ ไม่มีใครอยากเป็น แต่ในเมื่อถ้าหากว่ามันโดนโยง มันโดนกระทำแล้ว จงทำในสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง อย่างน้อยคุณก็ทำเพื่อตัวเอง ทำบุญ ทำทาน อยู่กับตัวเอง อยู่กับธรรมะ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับสิ่งที่มันสว่าง ถ้าที่ผ่านมาเราโดนคลุมเครือ นับจากนี้ไปแสงสว่าง เราจะต้องเป็นสารตั้งต้นให้กับตัวเองนะคะ ทำในสิ่งที่ดี บุญกุศลค่ะ มันจะเยียวยาจิตใจได้นะคะ อยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่กับญาติพี่น้องครอบครัวคนที่เข้าอกเข้าใจ นะหรือที่ปรึกษาอะไรก็ได้นะที่ ที่คุณเองก็จะต้องคัดสรรนะคะ แล้วก็เวลาที่เจอกัลยาณมิตรดีที่ปรึกษาดี เวลาที่เขาเป็นคนดีหรือเขาเขามีความเที่ยงธรรมนะคะคุณต้องรักษาเขาไว้นะคะอย่าให้มารในใจหรืออุปสรรคหรืออะไรก็ตามในใจน่ะ มันขัดขวางนะคะให้คุณน่ะ ไม่แบบไม่เปิดใจอะเวลาเขาบอกเขาเตือนอะไรพวกนี้คุณควรจะรับฟัง คุณรู้ไหมความน่ากังวลนะความน่ากลัวของคุณคือการที่มีคนดีๆเตือนเราไม่ฟัง หรือบางทีเราเข้าใจผิดคิดว่าคนที่เตือนเป็นคนที่ไม่เข้าใจ แล้วไปฟังคนที่เขาส่งเสริมให้เราเป็นนะคะให้ระวังตรงนั้นให้ดีนะตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคนกับเขาจะมีเลขสิบสามเลขห้านะคะโอเคนะคะถ้าฟังแล้วชอบใช่เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์กดกระดิ่งมาคอมเมนต์มาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไรส่วนท่านใดกดกระดิ่งกดติดตามกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมาขอบคุณหลายๆท่านบริจาคผ่านปุ่มขอบคุณ ปุ่ม Super Thanks ข้างล่างหรือท่านใดจะใจดีกับอาจารย์ก็ปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวถ้าต้องการให้อาจารย์สื่อจิตดูดวงโดยละเอียดผ่านไพ่ให้ก็ค่อยนัดเข้ามานะคะอ่านให้เข้าใจก่อนพร้อมจริงๆค่อยนัดนะคะดูวันต่อวันเนาะถ้าคิวหมดเวลาหมดก็เป็นวันรุ่งขึ้นนะคะอาจจะหยุดบ้างบางวันนะคะเป็นยิปซีจิตสัมผัสถามมาต่อไป อย่าใช้คำว่าไม่ถามให้อาจารย์พูดเลยการไม่ใช้วันเดือนปีเกิดและใช้จิตสื่อเนี่ยมันก็ไม่ง่ายแล้วต้องปฏิบัติต้องใช้สมาธินะคะส่วนใหญ่อาจารย์จะเคลียร์ให้โดยละเอียดอย่าคิดว่าไม่มีคำถามเมื่อคุยกับอาจารย์ไปเดี๋ยวคำถามมันจะมาเองเพราะอาจารย์จะเปิดทางให้ให้เห็นแสงสว่างให้คุณรู้ให้ละเอียดมากที่สุดเพื่อเป็นประโยชน์กับคุณเองนะคะก็ขออวยพรทุกท่านสมหวังในรักแท้ที่ดีงามในคู่แท้ที่ดีงามในเร็ววันหากแม้ว่าปรารถนาประกอบกิจการงานเยียนชอบอันใดก็ขอเพิ่งเกิดความสุขสำเร็จเป็นอัศจรรย์ใจตั้งแต่วินาทีนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปขอมีความสุขสมหวังร่ำรวยรักปังทุกท่านค่ะเราเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ